และสิบ่สิบ่แลเลี้ยวเบิ่งหญิงใด
ດຽວ
คบกับอ้ายบ่มีถอดมีแต่แทงโอ้แพงบ่มีถอดมีถอดดอกเด้อ
ໜ້າ ຢູ່ນີ້ເດ້ ອ້າຍເທ່ ບໍ່ ແມ່ນຢູ່ ນີ້ Hi Hi ทุกคน สวัสดีเด้อ ทุกคนมื้อนี้เราสิมาเฮ็ด reaction เพลงที่เพิ่งออกมาใหม่เลยแบบมื้อนี้เนาะ ซึ่งมื้อนี้คือวันที่ที่เราอัดคลิปนี้คือวันที่สามมิถุนายน แล้วก็เพลงที่ออกมาใหม่เป็นเพลงของอ่าไอ้เท่ห์ จำปาสักเนาะที่เราฮ้องกับนักร้องที่มีชื่อว่าต้นวิไลใจ เพลงนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าโอ๋แพงแบบแบบโอ๋แพงแบบโอ๋แพงประมาณนี้แหละเนาะวันนี้เนี่ยเราสิมาเฮ็ด reaction เพลงนี้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะ ทุกคนอาจจะได้เบิ่ง teaser ที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อวานนี่แล้วเนาะเฮาก็ได้เบิ่งมาแล้วน้อยหนึ่งแล้วเฮาก็เห็นว่าโอ้ยนางเอก เอ็ม วี ขาวแฮงขาวจนแสบตานะทุกคนถ้าแบบไผบ่เคยรู้จักนิยามของคำว่าขาวโบ๊ะก็ให้ไปเบิ่ง เอ็ม วี เพลงนี้เนาะขาวแบบขาวโบ๊ะแฮงอีหลีนะอ่ะโอเคจังซั่นนี่เฮาไปเบิ่ง reaction เพลงนี้กันเลยเนาะทุกคนนะนี่เด้ขาวแฮง
Jack it up.
เออคืองงกับการแต่งตัวกับว่า
สบายดีอยู่ดีมีแฮงกินข้าวแลงแล้วบ่นอลาบ่ได้เห็นเกือบปีแล้วนะเป็นตาแทงโอ้แพงแก้มแดงแดงเป็นตาฮักเกินนุ่งส่งเขินเขินจนจำนอลาจากสวรรค์ส่งเจ้ามาแต่สั้นใดนอ
ว้าว ทำนองดี ทำนองดี
อยากได้เมื่อเป็นลูกไผ่อีพอสิเอาเมื่อย่อผ้าเข้าสวยอีแม่คันได้เจ้ามาสวย take care อ้ายสิดูแลมึงแย่งเจ้าให้ดีคบกับอ้ายบ่มีหนี้มีแต่สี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 สิพาน้องไปเที่ยวและสิบ่สิบ่แลเลี้ยวเบิ่งหญิงใดคบกับอ้ายบ่มีถอดมีแต่แทงโอ้แพงบ่มีถอดมีถอดดอกเด้อหัวใจสิเฮ็ดให้เจ้าได้คัง
สิพาน้องไปเที่ยว
ไอ้นี่บ่ถือถึงแม้นว่าเจ้าสิขี้ดื้อสิคอยสอนเอาจนกว่าเจ้าสิจื้อสิเอาจนเจ้าได้ค้างหือในมื้ออื่นในมื้อฮือจะบ่เฮ็ดให้เหงาจะมีเพียงแต่สองเฮาต่อจากนี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจเลยคนดีอ้ายสิเฮ็ดทุกอย่างเพื่อนางในมื้อนี้ให้อยู่แดงมีอยู่ดีมีแฮ
อืม คนนี้ก็เสียงม่วนดี
ง อยู่แดงมีคบกับอ้ายบ่มีหนี้มีแต่สีมีแต่สีมีมีแต่สีมีแต่สีสิพาน้องไปเที่ยว
<laughs>
และสิบ่สิบ่แลเลี้ยวเบิ่งหญิงใด คบกับอ้ายบ่มีถอดมีแต่แทงโอ้แพงบ่มีถอดมีถอดดอกเด้อหัวใจ
เนื้อหาเพลงกับกำกวมแฮงอ่ะ
สิเฮ็ดให้เจ้าได้แข่งฮีฮี โอ้ยคบกับอ้ายบ่มีหนี้มีแต่สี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 สิพาน้องไปเที่ยว และสิบ่สิบ่แลเลี้ยวเบิ่งหญิงใด
เดี๋ยว
คบกับอ้ายบ่มีถอดมีแต่แทงโอ้แทงบ่มีถอดมีถอดดอกเด้อหัวใจ
หนาอยู่นี่เด้ไอ้เท่ว่าเป็นอยู่นี่
สิเฮ็ดให้เจ้าได้คัง
อืม
จะเฮ็ดทุกอย่างให้เจ้าได้
ตอนจะถ่าย เอ็ม วี ข้างอีกเอ้า ทุกคนจบไปแล้วกับ reaction เพลงโอ๋แพง ตอนเขาเอ่อได้ยินหรือก็เห็นสื่อเพลงแรกๆเขาก็นึกว่ามันสิเป็นเพลงแบบหน้าฮักหน้าฮักโอ้ยเป็นตาแพงอะนะ <laughs> ยอมใจฉากเปิดนี่ก็โอ้ยตายละ ขาวจนแสบตาแฮงอีหลีแบบ เอ่อคือใส่เป็นแบบ สีอารมณ์เป็นเครื่องเป็นเครื่องบิกินี่ลงจากรถเหมือนกันกับแบบมีผู้บ่าวร้องเพลงดีดกีตาร์อยู่นะ ถ้าเป็นแบบในชีวิตจริงก็คงสิบ่มีผู้ใดแบบว่าใส่สุดจังสั้นขึ้นรถโดยสารเลยกับแบบลากกระเป๋ากลับบ้านนะทุกคนคงสิบ่ฮอดเฮือนน่ะเนาะเบิ่งทรงแล้ว คือเก่าแหละเนาะอืมไอ้เท่จำปาสักแล้วก็มีเสียงที่มีคุณภาพเก่าเสียงนุ่มละมุน อืมแต่สิบอกว่ามันก็เหมาะกับเพลงนี้แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เราชื่อต้นแม่นบ่เราเราก็เสียงม่วนเด้เสียงมันเป็นอารมณ์แบบ มันบ่ได้แม่นว่าแบบสองคนมาร้องนำกันแล้วเสียงมันโดดกันหั้นนะเป็นแบบ มันยังเอ่อ blend ผสมเข้ากันได้อยู่ประมาณนี้นะ เนื้อเพลงน่ะกำกวมแฮงกำกวมจนแบบ เออ เข้าใจแล้วว่าเป็นอย่างเอ่อนางเอกจะต้องแบบแต่งตัวแบบนี้ตั้งแต่แบบเปิดฉากมาแบบฉากแรกเป็น เออ <laughs> บ่ฮู้น่ะแบบขนาดเฮาเบิ่งเฮาก็ยังแบบอืม อืม เนื้อเพลงก็เออนั่นแหละเขาเจ้าก็อาจสิบ่ได้แบบส่อไปทางนั้นแต่ว่าเฮ็ดให้เพลงมันแบบมีความสนุกสนานมากขึ้นนั่นแหละเนาะแต่แบบถ้าเฮาแบบฟังแล้วก็บ่ได้แบบคิดหลายบ่ได้เป็นคนคิดลึกขนาดนั้นน่ะทุกคนก็สิเป็นแบบเฮฮาสนุกสนานนั่นน่ะเนาะ ซึ่งกะก่อนสิไปเนาะทุกคนอยากให้ทุกคนเข้าไปฟังเพลงต้นฉบับเนี่ยเด้อเพราะว่าเพิ่นเพิ่งปล่อยออกมามื้อนี้เนาะแล้วก็ไปฟังไปปั่นวิวกันเนาะให้มันแบบวิวขึ้นหลายๆนั่นล่ะเอ่อจังไดกะก่อนไปเนาะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเด้อเดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดเพลงใหม่ให้ทุกคนได้เบิ่งกันเพราะว่ามันมีเพลงใหม่ที่สิออกมาในเร็วๆนี้เดี๋ยวเฮาสิมา เฮ็ด reaction กันให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะมื้อนี้ไปแล้วเด้อทุกคนนะบ๊ายบายจ้า